คือตอนรอบแรกเนี่ยไปมาแล้วแล้วผลมันก็ไม่ work ใช่ไหมคะทีนี้รอบสองเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ไปเองเพราะว่าติดละครแล้วปรากฏว่าไม่ คือละครเขามีแพทตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วมีทุกซีนเราก็เลยเกรงใจเราก็เลยบอกว่า งั้นให้ทนายไปคุยก่อนได้ไหมปรากฏว่าทางผู้ไกล่เกลี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ต้องให้แพทมาก็เลยต้องนัดกันอีกหนึ่งรอบอะไรเงี้ยค่ะ
คือรอบนั้นคือฟรีไปใช่ไหมคะรอบสอง
ก็คือใช่ใช่ใช่ก็ต้องกลับไปคุยกันอีกหนึ่งรอบก็คือเป็นรอบที่สาม
รอบที่สามคือวันไหนคะ
น่าจะวันที่ไม่9ก็10ธันวาเนี้ยค่ะใช่
แล้วมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปยังไงบ้าง
คือตอนเนี้ย ตัวเราเนี่ยยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่คุณพ่อไม่รับเลยสักอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ยื่นกลับมาเรียบร้อยแล้วว่าเขาอยากได้แบบนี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 ้อะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็ยัง
ใจแพทคือตอนนี้พอสิ่งที่เขาเรียกร้องมามันก็นิดนึงอะค่ะเพราะว่าค่อนข้าง ไอตัวจำนวนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เท่ากับแบบอย่างอื่นที่เขาแบบว่า ใช่ค่ะ พูดถึงเอ่ยถึงมาในวันที่ไกล่เกลี่ยทำให้เราแบบ เหมือนเราก็เขวไปเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่มีเลยค่ะคุณพ่อผ่านทนายทุกครั้งที่มาไกล่เกลี่ยก็จะต้องมีทนายมาตลอดไม่ยอมคุยกับเรา
อย่าง
เลยโดยตรงเลย
นี่คือเราก็ยังไม่เคยเจอพ่อจัง
เจอแล้วค่ะเจอวันไกล่เกลี่ยไปรอบแรกแล้วเราว่าก็ฟังสิ่งที่เขาเรียกร้องมาแล้วแล้วเราก็ยังรับไม่ได้ใช่
เจอไปรอบแรก คือยังไงวันที่9วันที่10เราก็ต้องไปด้วยตัวเอง
ต้องไปค่ะต้องไป
เตรียมใจยังไงบ้างคะ
ๆเตรียม
ก็คงไปฟังว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวก็ค่อยว่ากันว่าจะไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะยกก็เป็นดุลพินิจของศาล
ถูกต้องค่ะก็เป็นเรื่องของทางศาลไปเลยค่ะเพราะว่าจริงๆการถ้าเป็นแบบเป็นคดีครอบครัวหรือการฟ้องร้องในครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องไกล่เกลี่ยกันก่อนสมมติถ้าไกล่เกลี่ยกันแล้วมันลงตัวก็ไม่ต้องขึ้นศาลไม่ต้องมีนัดไต่สวนไม่ต้องมีนัดสืบหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าไกล่เกลี่ยกันแล้วมันไม่ลงตัวเนี่ยก็
เรา
ขึ้นศาลก็จริงๆสี่นะคะแต่
เรา
โดยสรุปแล้วว่าถ้าเราไกล่เกลี่ยกันรู้เรื่องหรือเรามองแล้วว่ามันไม่ work เนี่ยก็คือจบที่รอบสองรอบสามเลยก็ได้เพราะอย่างรอบสองเนี่ยแพทไม่ได้ไปเองถูกไหมคะเพราะนั้นก็ถือว่าไม่นับ ใช่ก็ถือว่านับครั้งที่จะเป็นเดือนธันวาเนี่ยเป็นครั้งที่สอง
แสดงว่าครั้งหน้านี่คือคุณพ่อก็ไปด้วย
ไปด้วยค่ะใช่
ใจสู้เต็มที่นะเรา
ตอน
สู้ค่ะสู้คือแพทก็ คือคุณแม่ถึงแม้จะไม่รู้เรื่องนะคะแต่แพทก็บอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงแพททำเต็มที่ในส่วนของแพทแล้วก็ของแม่แน่นอนค่ะ